หน้าหลายตา เอารายงานตัวเองเด้อ
ครับผม
ช่องใดเนี่ย
อามครับเอ็นยังดอกอาจารย์
รายงานตัวเอา
มื้อนี้มื้อนี้มาหลายครับ
มาหลายช่อง
อืม
บุญธรรมนำโชคครับอาจารย์
อืม เรียกว่าเขาหาศูนย์กับมาหลายคือเก่าสิ
นะมาคือเก่าเนาะ
มาตัวครับ คนสุรินทร์ทีวีกับมามือนี่
มาก
อืม
ครับ คนสุรินทร์มาคนมาที่บ้านรับอาจารย์ไปได้นี่
คุณว่าคุณว่าจะมารับอาจารย์
ครับวันไปลบเนาะ
ศึก ศึกไปลบ
พาไปหลบ
ลูกจังได้เรียกเขามีศูนย์อยู่เด้ล่ะอืมบ่ได้รับดอก
เออ
ยังว่ามี
มีศูนย์อยู่บ่ได้ศึกดอกเนาะอาจารย์
มีศูนย์อยู่กับศูนย์หกเด้ศูนย์ห้าศูนย์หกเด้
ครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
เออ
อาจารย์ให้
มันก็เข้าอยู่เด้ล่ะ อืม
ห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะ
เน้นให้ซื้อๆตัวหาศูนย์นั่นนะ
เน้นคักเน้นแน่ห้าศูนย์น่ะ
เออ มันต้องออกหกศูนย์ศูนย์หกที
ออกศูนย์หก
ตัววิ่งตัววิ่งกับเก่าคือเก่านั่นล่ะ
เออตัววิ่งกับเขาคือเก่า
ถ้าบออกหาศูนย์ศึกไปลบแล้วว่า
อืมคำว่ามีศูนย์ก็หา
บ่ได้ซื้อต่ออาจารย์
อ๋อเออไว้ศูนย์กับห้า
ถ้าบ่มีศูนย์กับหาซื้อไปลบแล้วว่า
อืม อืม
อืม
ค่ะ
มันมีศูนย์ดิก็บ่บ่
มีศูนย์
โอ้
ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อซ้ำโอ้
ผิดหวัง
ผิดหวัง
แสดง
แล้วเจ้า
แล้วบ่ได้ไปละพิจารณานี่
จะไปลบผู้เดียวรถเจ้า
ไปลบผู้เดียวรถ
ลบไปแล้ว
เออ
เด้เพราะว่าเรียกเขาอยู่เขา
ว่าสิไปซอยหลากลูกปืนใหญ่อยู่กับบ่ได้ไปตัวนี้
อืม ไว้ไปเก็บระเบิดอยู่ติ อืมนั่นละ
แม่นแม่นแม่นศูนย์หาว่าเขากับว่าเป็นอย่างอาจารย์เพราะว่าเลขตัวเดียว แต่ว่าก็มีตัวที่อาจารย์บอกไว้ตัวกันก็ศูนย์สี่ศูนย์หกเนาะ
อืม เออศูนย์สี่ศูนย์หกมันก็เข้าอยู่นั่นเด้
ก็เข้าศูนย์หก วิ่งเนี่ยก็เข้าศูนย์เต็มเต็มๆคือเก่า
เออ เข้าศูนย์ได้คือเก่าตัววิ่งศูนย์ก็หา
ครับ
มันก็ได้
เอามือนี้มาหลาย
หลาย
แอดมินมาหลายมาทั้งกาฬสินธุ์มาทั้งสุรินทร์กาฬสินธุ์มา
อืม
ค่ะ
แต่ไสทีมงาน
อืมเขาว่าได้เตาลืมหมาตัวนี้ทีมหมูทีมพวก
ได้ยินแล้วได้ยินว่าจะ
อาจารย์นะ
แม่นบ่เอาทีมหมูทีมพวกเด้เนาะบ่มาน้ำหมูเด้
อาจารย์อาจารย์ติดตาม
ประมาณน้ำมู
เออได้
อาจารย์เพิ่นติดตามอยู่เด้เห็นไหม
เออ
อาจารย์อาจารย์
ทีมหมู่ทีมพวกเนาะอาจารย์เนาะ
ได้เตาลืมหมาตัวนี่ติ
เนาะ
ฮะ
ทีมหมู่ทีมพวกเนาะได้ดีแล้วเนาะ
ทีมมูทีมพวก
แม่นก็ยังว่าได้เตาลืมหมากันยังว่าไปแล้ว
โอ้ ว่าเนี่ย
โอ้ยทีมอะไร
ตัวเลขของพระอาจารย์บ่หลาย
ค่ะ
อาจารย์กว้างนี่บ่หลายตัวนะครับ
บ่ให้หลายคือเพิ่นดอก
งวดที่แล้วเราก็ให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียว เน้นๆแต่ว่าให้ตัวกันศูนย์สี่ศูนย์หก
ค่ะ
อืม
ตัววิ่งกับศูนย์แต่เขา
เข้าค่ะ
ตัววิ่งนี่บ่เคยผลาดบ่มีผลาด
เมื่อปีล่ะถามเบาดีแกนบ่บ่พลาดดอกเรียกวิ่งอาจารย์
ครับ ถือเบิดปีตัววิ่ง
ถ้าคนติดตามอาจารย์เด้เรียกวิ่ง
อ่ะผู้ใดผู้ใดสายวิ่งก็เอาไปวิ่ง
วันนี้ก็
เอาไปรูดก็ได้เนาะแต่ว่ามักตัวที่อาจารย์เพิ่นคำนวณจับคู่ให้
แม่น
เล็กวิ่งเข้าทุกงวด
เอาอาจารย์ถามเลย
เข้าสู่งวดบ่พลาดดอก
ถามเลยผมสิเขียนแล้ว
อืม
อ้าว
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคำนวณเรียบร้อย
อืม
ได้มาแล้วตัววิ่ง
สิ่งตัวใดค่ะ
วิ่งหากะซีนั่นล่ะ
วิ่งหากับซีครับอ่ะ
เน้นไปที่หาเด้อวงกลมสีแดงหา
ครับอ่ะ
เออ
เด่นห้ารองสี่บ่ค่ะ
แม่นลวงสี
อ่ะ FC ถ้าจะ
หากะซี
เห็นได้ตัวเลขไว้ก็เขียนไปพร้อมๆกัน ฟังอาจารย์บอกเราก็เขียนไปพร้อมๆกัน
อืม
เตรียมสมุดประกาศ
เออมีหาจังใดก็หากะสิมาคือเก่าละ
วิ่งห้ากับสี่
มาบ่พลาดดอกเลขอาจารย์มันเข้าสู่งวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ได้หากะซีนี่ งวดว่างหัน
นะตามสูตร
ได้หาก็หกนี่
ครับ
เขามาสู้งวดเรียกกันนะบ่ต้องย่านว่าบ่เขาเรียกวิ่งอะสามารถวิ่งได้เลยสี่กับห้าเนี่ย
ครับ
อืม
อ๋อไปมาแล้วบ่ จับคู่
สี่กับห้า
จับคู่ได้บ่เนี่ยอาจารย์ผมเขียนแล้วครับวิ่ง
วิ่งเขียนเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับ
ครับ
อาจับคู่หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้า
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 สองห้า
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 แปดห้า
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 อาจารย์ให้สามคู่เด้ออย่าว่าหลายเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมนะ
ค่ะ
บ่หลายดอกครับอาจารย์
บ่หลายดอกสามคู่งวดว่างหันก็ให้สามคู่คือกันล่ะ
ค่ะ
ครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์งวดว่างหัน
ครับ
อืม
อ้าวเขียนแล้ว เน้นๆตัวไหนครับอาจารย์จับคูณ
ฝันถึงเรียกฝันเรียกคำนวณพร้อมฝันว่าจับป่ามันก็สิแปดหาตัว
โอ้มีความฝันน้ำบ่ โอ้
อืม
อืม เน้นแปดห้า
คำนวณก็ได้แปดหาฝันว่าจับปลาอาจารย์เลยเน้นแปดหาเนาะ
เน้นแปดหามิเออ อืม เน้นแปดหาวงกลมสีแดงให้เลย
ครับ
อืม
หนึ่งห้าสองห้าแปดห้าวงกลม
จับแล้วป่ามันตายก็เลยเอาศูนย์ใส่
บัดนี้สามตัว อาจารย์เอาศูนย์ใส่ติ
เอาศูนย์เอาศูนย์ใส่หลักร้อย
โอ้ศูนย์ใส่หลักร้อย
ศูนย์แปด ศูนย์แปดหา
ศูนย์แปดห้าอ่ะครับ
อืม
อันนี้ได้สามตัวพร้อม
บ่พลาดหรอก
อาจารย์เอาศูนย์ใส่
อืม
ศูนย์แปดห้าถ้าเอาศูนย์ใส่หนึ่งหาเอ่อศูนย์หนึ่งหาที่ไหนบ่ครับ
เออได้เมดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองห้าได้เมด
อืมครับ
อืม
ให้ศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะ
เออเอาศูนย์เป็นหลักร้อย
ครับ
เด้อ
อ๋อ
บ่พลาดดอก ผู้เห็นคลิปนี้ก็ มีโศกคือเก่าหั่นละ
คือผู้โชคดี
ซื้อให้มันสู้ตัวเด้อเด้อ
<laughs> เรื่องรถตัว
อืมวางหันก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ครับ
อืม
เขาหกศูนย์
เออหกศูนย์
ค่ะ
นี่แหละวันนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าหั่นละ
ได้เวลาโชว์แล้ววะป่ะนี่ไอ้ผมฟ้องมาป่ะนี่
งวดนี้ไม่พลาดนะคะ FC สำหรับตัวเลขนะคะ
นอนเหรอ
ของอาจารย์กว้างนะคะ เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะคะ FC เจตังคนผู้ไทยเจตังพารวยค่ะ
เออเอาว่าไป ว่าให้ครบทุกช่องเด้อผมผมทำนางแนมมือหนาอยู่
ท่านได้เว้าหยังเลยติ
มาน้ำกันเจ้าบ่ว่าช่องข่อยแน่สิว่า
เอาอัน บอกบอกแม่พี่น้องช่วงไหนต่อ
อาแจ้งข่าวพร้อมเด้อไอ้ายพ้องบ่ได้มาน้ำมื้อนี่ไอ้พ้องไปอิสราเอลอยู่
โอ้เนาะเพิ่นฝ่าวอยู่เด้เนาะ
ไปส่งขึ้นเครื่องมื้อเช้าดิ
ค่ะ
FC ก็จะได้เลขเนาะ
เออ FC ก็อยากได้คนไปส่งขึ้นเครื่องมื้อเช้าบินไปแล้ว
เพิ่นฟ้าวไปตามมาให้เลยเนาะค่ะเนาะ
เออไปส่งแล้วก็เฝ้าตีรถกลับมานี่อยู่สนามบินใกล้ๆบ้านนี่
เพิ่น
ฮอดกรุงเทพแล้วมั้งปันนี่
ไอไอพองขาดเด้อมานี่แมันบ่
ไปต่อไปต่อเครื่องอยู่พุ่น
เออ
เอาเป็นว่า
ไอ้พ้อง
ไปแล้ว
บ่ให้ FC พลาดของอาจารย์ แล้วก็บ่ให้พลาดของอิสราเอลนะคะ พี่น้องเอา
เอาพี่น้องเขียนแล้ว
ตามนี้
ได้เวลาโชว์บ่ให้บ่ให้ประจารย์ถือดอก อัน เอาตั้งตั้งใส่กับคุมันนี่ครับอาจารย์
สั้นไว้ อ่ะ
ครับอ่านี่
โอเคนะคะ FC
เอาหมุนกล้องหาเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
กล้องหลายตัว
อ่ะเดี๋ยวจะให้เพิ่นหมุน
อ่ะ
เอา
มากก็ได้เอาทางคุณสะก่อนทางพีบ่ตรง
เบิ่งก่อนอ่ะ
อ่ะชัดเจนนะครับ
ก็กล้องหลายตัวครับ
เอาแคปเอาผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
เอานี่ชัดเจนมีแค่นี้
เรียกว่าหลายดอกสามหาง สามคู่ออกแค่ทะการันตีล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าล่ะผู้ใหญ่แก่นเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งนี่
เรียกวิ่งละเออ
เด่นห้ารองสี่ค่ะ
จับจุดดีๆ
อืมเรียกวิ่งอาจารย์บ่เคยผ่านเด้
ครับ
อ่ะหันมาทางนี้นะคะหันมา
หมุนเด้
อ่ะหันทั้ง
ค่ะ
ทางค่ะ
คุณครับ
หมุนมา
หันมาทางนี้
โอ้
ค่ะ
หมุนครับ
หมุนทั้งคุณได้ครับ
ค่ะ
อ่ะหมุนหม
โอเคค่
ทั้งคุณไมุ่เห็นครับกล้องมัน
น
ะ
หลายครับ
โอ้ลำ
หมุน
มือนี้มาหลายช่อง
วงเนาะหมุนคือลำวงเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับ FC ที่เขามาติดตาม
อืม
อาจารย์บอกให้ทั้งคุณเนี่ยเพิ่นว่าวิ่งตัวใดเนาะ
รับชมนะคะ
วิ่งห้า เน้นไปที่แปดห้า
ครับ
สามตัวกับศูนย์แปดห้า
ค่ะ
อืมสำหรับเด็กวิ่ง
อย่าไปตรงกับเลขอิสราเอลเพิ่นเด้อล่ะเพิ่นสิซื้อบ่ได้
อิสราเอลว่าท่านได้มาครับ
นี่อย่าไปตรงเลขอิสราเอลเพิ่น
รอไอ้ายพองๆอยู่
วิ่งห้าเน้นแปดห้าใช่ไหมครับ
เออแปดห้าแปดห้าแปดห้า
เอามาทั้งที่ครับ
อืม
อ้าว
อาจารย์บัดนี้
อ้าวแปดห้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิว่าทำไมใช้พระอาจารย์ถือให้สิว่าอีก
อาจารย์ก็มักเลขห้าศูนย์บ่เศร้าเลยเดี๋ยวนี้มากมากยังมันเป็นหยัง
โอ้ ยังมาขาศูนย์อยู่ เอาสามารถขาศูนย์เนี่ยเพิ่นไปตัดเอาสามตัวนั่น
อืมมากบ่เศร้าจังว่ามักเลขห้าศูนย์
สามารถกรรมการ เอาพี่น้อง
มักหาศูนย์ศูนย์หาบางหันยางแห้งเลย มันมาออกศูนย์หกคนนี่โอ้
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเขาอยู่บ่พลาดดอก
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม